KICKSTARTER เปิดระดมทุน CYRCLE PHONE 2.0 สมาร์ทโฟนบอดี้ทรงรี มีช่องหูฟัง 2 ช่อง พร้อมพอร์ต USB 2 ช่อง รอช้อปกันให้ฟินกับแคมเปญ Shopee 10 เดือน 10 ด้วย Prehyp 10 เดือน 10 Brands Festival ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน ถึง 10 ตุลาคมนี้ครับช้อปโปร 10 เดือน 10 รับโค้ดส่วนลด Shopee Mall ลดสูงสุด 1,500 บาท ดิลปังแบรนด์ดัง 10 แบรนด์ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สนใจเก็บโค้ดส่วนลด คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ล่าสุดใครที่ชอบสมาร์ทโฟนทรงแปลกก็น่าจะสนใจสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง CYRCLE PHONE 2.0 ที่เปิดตัวออกมาแล้วครับ โดยเป็นโครงการระดมทุนบนแพลตฟอร์ม KICKSTARTER โดยที่ CYRCLE PHONE 2.0 เป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอทรงกลม แต่มีตัวบอดี้เป็นทรงรี โดยที่ตัวเครื่องมีความยาว 130 มิลลิเมตร กว้าง 103 มิลลิเมตร และหนา 22 มิลลิเมตร ซึ่งดูเป็นขนาดและรูปทรงที่ใช้งานมือเดียวได้ลำบากอยู่นะครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 3.45 นิ้วครับ แต่ตอนนี้ครับแอปบนระบบปฏิบัติการ Android ยังเป็นแอปที่ออกแบบมาสำหรับหน้าจอทรงสี่เหลี่ยมทำให้การแสดงคอนเทนต์มีการตัดบริเวณมุมออกไปครับ ซึ่งถ้ามีปุ่มสำคัญที่มุม ก็อาจจะต้องใช้วิธีแก้ปัญหาชั่วคราว เพื่อเรียกใช้ปุ่มนั้นครับ ด้านสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ใช้จอความละเอียด 800 x 800 พิกเซล บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ให้แรมมาแบบ LPDDR3 ที่3 GB และรอมเป็นแบบ eMMC ที่ 32 GB ซึ่งดูจากสเปคแล้วก็ไม่คุ้มค่ากับราคา 700 เหรียญนะครับ หรือก็ประมาณ 23,600 บาทเลยนะครับสมาร์ทโฟนทรงรี CYRCLE PHONE 2.0 มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ 2 ช่อง และพอร์ต USB จำนวน 2 ช่อง โดยเป็นพอร์ต Micro USB 1 ช่อง และพอร์ต USB-C 3.0 อีก 1 ช่อง ผู้ผลิตไม่ได้เผยว่าจะใส่พอร์ต USB 2 ช่องมาเพื่ออะไรนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็สามารถโหลดไฟล์ CAD มาใช้กับเครื่องพิมพ์ 3 มิติ เพื่อลองจับรูปทรงเครื่องก่อนสนับสนุนโครงการนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ